สวัสดีครับพี่น้องม้วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ ชื่อห้องไฮนะครับเสือมันกรอบ อารมณ์ไปเจอโบ ที่แบบ สวยมากแล้วก็มนก็เลยแบบว่ามีโอกาสที่ ได้กินเนื้อเสืออย่างของแท้เลยนะคะวันนี้ มนชอบมากเลย จริงๆชอบจริงๆชอบจริงๆนะฮะ ปกติได้มนจะ เขาเรียกอะไรอะมนจะไป มนไปซื้อก็มนไปซื้อมันจะไม่มีที่แบบนี้ให้กินนะครับ งึบงึบงึดงึดเลย แล้วก็มีผักไม่แก้งหอมด้วยนะฮะ อืม เป็นไงครับอร่อยปะ อืมขาตัวเนี่ย เขาเอื้อนมาเสือมันกรอบ สุดยอดครับพี่จ้องสุดยอดจริงๆครับ อืม เคี่ยวเขาไปคือบอกว่าคำเดียวคำนั้นแต่ว่า กรึบกรึบ ไปไขมันแบบ เสือมันก่อนมันจะแข็งนะฮะ ไปต้มก็ไม่เปื่อย อืม อร่อยมากๆเลย พี่หมวยไม่ตายนะ เราเนื้อเนื้อมันจริง เนื้อติดมัน ช่วย อืม ฟังเสียงเคี้ยวครับพี่น้อง โคตรอร่อยเลย เสือล้วนๆ ถ้าเป็นเสือมันกรอบนะเราหั่นเงี้ยมันก็จะแบบ มันจะจนจะไม่เข้าเลยฮะ อืม
ขาไก่กอง上来那我两个呢，啊对，六块不来来。
หนัง
ถึงไม่เท่า เอาลูกโอ้บุไปใช้ที่ 他我吃饭，那都我不做饭了呀พี่
อืมตั้งตีนสีขวาเนี่ย
ก็อยู่ชื่อนะ
โอ้ อืมอยู่นะตีนก็ตีนบ่เหมือนเอาละ
เออ
สีขวานหาผ้ายังสองขวาน
การไหนเนี่ยใต้ปากคาไอ้นั่นเขาขุดขุดขายก็ก็ชื่อเขาแต่ขายให้เวียงอ่ะขุดจงขายก็ชื่ออะไร
อืมต้มเอากินเลย
ตั้งไหนอ่ะ
คุณได้เผากินนะ
จ้ากับทุกนั้นได้ก็ว่าขุดขึ้นขายเต็มที่น่ะ บ้านไหนวิ่งก็ ขุดได้เผากิน
พี่ปังย่างในอ่าพี่ปั่นย่างในปังล่ะ อืมไปอืม อร่อย แต่ว่าตีเหนียวอีกนะ เตียงวันน่ะ เอาปานนี้นวลอ่อนเมื่อจีกินนั้นเมื่อไง เสือมันกรอบเสือห้องให้ อืม อืมเลือกให้เอาพีเอ็นกันเอามือ อู้ขายห่างทะเลเนี่ย อ๋อเที่ยวกล้ามองอย่าง อาจารย์ไม่รู้ น้องนัง ไอ้ไก่ไก่บ้ามันนี่นะ ไอ้ไก่ไก่บ้ามันนี่ อืม เนี่ยครับส่วนนี้ของ อันนั้นคือเป็นเสือห้องไฮของแท้นะตรงนี้ได้เป็นมันอ่าที่เป็นเนื้อติดมันนะเสือห้องไฮนั่นคือเป็นแต่ กัดเข้าไปมันจะกรอบมากเขาเรียกว่า บางคนเขาเรียกว่าเสือมันกรอบบางคนเขาเรียกว่าเสือห้องไฮครับ อืม อร่อยจริง อืม อืมสุดยอด อร่อย อร่อยนะฮะ นี่คือเนื้อแบบว่าไม่ค่อยติดมันมากนะ จัดหนักเข้าไป หิว บางที่มนไปซื้อนะ อ่าเนื้อเสือร้องไห้ถ้าเกิดไม่ใช่วัวที่แบบว่าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์หรือว่าแบบว่าวัวที่อ้วนที่แบบ วัวแม่ที่มันมีลูกไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ถ้าเกิดมักเนื้อชอบกินเนื้อแบบมนก็กดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับแล้วก็ คนที่มนรักที่สุดหรือว่า คนที่มนคิดถึงที่สุดนะครับก็ชาวไทยทุกคนหรือว่าชาวไทยใหญ่ทุกคนนะครับก็มนยังเข้าไปประเทศไทยไม่ได้นะคิดถึงทุกคนแล้วก็รักแฟนคลับ เอฟ ซี ของมนทุกคนขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ